เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาใส่ สระด้วยนี้ครับ ครับเพิ่นสิให้มันหม่องเอียนหายใจครับถ้ามันจมน้ำมันตายหมดครับเพิ่นว่าเอียนสิตายครับ ปึ๊บ เข้าอยู่พี่น่ะเอียนน้อย นี่ครับเอียนน้อย <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาใส่ สระด้วยนี้ครับ ปึ๊บใส่เหยื่อเก่าครับ นี่ครับ ใส่เหยื่อที่ ยามไปมือเสาครับ เหยื่อเก่ายังเหลือครับเพิ่นว่าใส่ได้ประมาณสองมือ นี่ครับใส่ไปแล้วครับบางนึง
เอามาหมดกันเลยเหลือ
นี่ครับมันต้องน้ำหลายๆแบบนี้ครับเพิ่นว่า มันเอียนมันจังสิออกดีครับ
ดินใส่ก่อน ดินเหนียว
เพิ่นหาดินอัดอยู่ครับ นี่ครับใส่เหยื่อบ่ต้องใส่เหยื่อใหม่ครับใส่เหยื่อเก่าที่ยาไปมือเช้าครับ แล้วก็มาดัก เอียนต่อได้เลยครับ
สัญญางมันเขานี่ใส่ได้อยู่สองมือ นี่นะ
อ๋อ ขันเอียนเข่าเป็นบ่ครับ
แม่น
ใส่ได้สองมือ
ใส่ได้อยู่สองมือ
นี่ครับ
มามือสามเขาก็เตรียมตัวหาเหยื่อมาเปลี่ยนนะ ตัวนี้บ่ผิดหวังหรอกจ้านี่เพราะว่าเคยมาใส่
เพิ่นว่าสะดีบ่ผิดหวังครับเพิ่นเคยใส่แล้ว หลายๆบ่พี่นี่สะหน่อยนี่
ใส่ ตัวนี้เตาละสามโลกว่า
เออ สะหน่อยนี่เพิ่นได้ซื้อเนาะเดี๋ยวผมบ่ได้ถามซื้อกับพี่ตุ้ง
จัก เพราะผมมี บ่ได้มาสะจักปีเลยนี่
อืม
มาสะปีนั้นหมู่เขามาสะมีแต่ได้หน่อยจับแกว่า
ครับ
จักจักใดบ่ได้
แต่มันก็ ปลามันบ่น่ามีดอก มันปลาบ่มีทางเข้า
ป้าบ่มีบนเขาดอก
ครับ นี่ครับ หลังที่สามมาไปหลังที่สี่ต่อครับ
เดี๋ยวว่าเขา
สระนี้เราใส่สี่หลังครับ โดยใส่เหยื่อเก่า เหยื่อที่ย่ำไปมือเช้านี่ครับ
ใช่ไหม
นี่ครับ ยากยากเนี่ยครับ ตับจิ้วมาใส่ทั้งหกหลังก็ได้เด้พี่นี่
ใส่หมดเดี๋ยวมาใส่หมด
ครับ
เพราะน้ำมันไหล
สระนี้น้ำหลายครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ทั้งหมดหกหลังเลยครับนี่ ครับ ใส่ไปแล้วครับ
มันหาฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมมันใต้หมดเลยเลย
อ๋อน้ำท่วมหัวอินน่ะ
เออ
หูเอียนน่ะบ่
ท่วมนี่
เออมันหายใจบ่ได้บ่พี่คือจังได
หายใจบ่ได้
อ๋อ เห็นแต่เอียนมันอยู่ในดินเพราะว่าแต่มันอันนี้มันขึ้นมาหายใจอยู่บ่
หายใจไม่มีแป้วคือแป้วหนู
อ๋อครับนี่ครับ ที่สี่ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาใส่เพิ่มอีกสองหลังครับ สระหน่วยนี้เฮาสิใส่หกหกหลังครับ ใส่ลั่นหกหลัง นี่ครับหลังที่หากำลังใส่ครับ
แต่ว่าเอียนผักเด้คือมาใส่
เปิดให้มันหายใจเนาะพี่บ่ให้มันจมแม่นบ่
แม่น
อืม
ทางว่า มันมาสั่นตายหมด
นี่ครับเพิ่นสิให้มันหม่องเอียนหายใจครับถ้ามันจมน้ำมันตายหมดครับเพิ่นว่าเอียนสิตายครับ ไปเบิ่ง
กองไว้
ทางพุ่นต่อครับนี่
มันมีเอียนแน่นี่ดิ้นมื่นเลย ดิ้นมันสิเหลือง
โอเคครับหลังที่หกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวบืนเฮามายามเบิ่งกันครับ นี่ครับสำหรับหลังที่หกครับ นี่ครับมองนี้ครับสระหน่วยนี้ครับใส่ไว้ ใส่บางลั่นไว้ สี่อันครับเดี๋ยวเรามายามเบิ่งครับ ซึ่งเป็นการใส่เหยื่อเก่าครับ เหยื่อเก่าของหมู่บ้านครับ เหยื่อใส่ในบางลั่นเทื่อนึง สิใส่ได้ประมาณ สองสามมื้อครับพี่เพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งลั่นบางนี้ครับ ปึ๊บ เข่าอยู่พี่นั่นเอียนหน่อย
เอาบ่
เอียนหน่อยเนาะ
เย็นหน่อย
ตัวนี้เอียนหน่อยครับ
เย็นหน่อยเอา
ตัวนี้เอียนหน่อยครับเอียนหน่อย
เย็นไงบ่ทันมาบ่
นี่ครับเอียนหน่อย
เย็น
เอียนหน่อยตัวหนึ่งครับ
หอยตุบมือเสานี่
เอียนหน่อยครับตัวนี้ เอียนตัวโบใหญ่ครับ โอ้ต่างกันลิบเลยเนาะ
ตัวใหญ่ เออ
เอียน
อืม สำนีมัน ยี่สิบตัวบ่เด้อโล อยู่หม้องนี้อันหนึ่งบ่แม่น
แม่นครับ อยู่หม่องนี้ เดี๋ยวพยายามต่อครับเอาหมองนั้นก็กระไดพี่นั่น อันหนึ่ง
เรื่อยๆหม้องเก่าจักหน่อย
ครับ ตัวนี้เพิ่น
หญ้ามัน หญ้ามันบ่สมอง
ตัวนี้เพิ่นก็สิใส่ไปอีกเลยครับนี่
หากิน
ใส่เพิ่นใส่ไว้ย่ามือไม้เลยครับนี่
ตัวใหญ่มากบ่ทันถึงบ่
ครับ
ตัวนี้ครับ หกหลังว่ามาใจอยู่เนาะ
หกหลังครับสี่พี่สี่ สี่นะคือหกหกเออหก เอามาเพิ่มอีกสอง เข้าบ่ละพี่ เข้า ตัวนี้ก็เข้าคือกันครับ เอาไปเทพร้อมกันเลยบ่พี่เฮ้ยเอาไปเถอะละอัน
เอา พี่แล้วก็ใส่ไปเลย
ครับ เทแล้วเพิ่นที่ใส่ไปใหม่อีกครับ ตัวใหญ่ตัวหน่อยเนาะตัวนี้
ใหญ่กว่าแน่จังหน่อย
ใหญ่กว่าเนี่ยจังเลยโอ้นั่นออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่ครับ
มันออกได้
โอ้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  นี่ครับ อืมเดี๋ยวไปหาหมูมัน เดี๋ยวเราไปยามตัวใหม่ต่อครับ นี่ครับเดี๋ยวยามบางนี้กันครับสิได้บ่ บางหน่อย เป็นจะได้พี่
ถือ
ถืออยู่ เบิ่งจากเขย่าบ่
แม่น
เพิ่นว่าได้อยู่ครับตัวนี้
พะเยามันจะดิ้นบึบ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 
ตัวนี้บางลั่นบางหน่อยว่าเบิ่งครับ ใส่ตัวใหญ่บ่
ตัวบ่ใหญ่หรอก
อึ๊บอึ๊บอืม ตัวบ่ใหญ่บ่นี่ครับตัวบ่ใหญ่อีหลีครับโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวสิแล่นหนี
ก็ดีเลยสิแป้ง
โอ้ได้ได้ได้ทุกอันเลยเนาะได้บางทุก
อืม
อันเลยนี่ นี่สระนู่นนี่ได้ทุกหลังเลยครับ
มันหักตัวบ่ใหญ่
แม่น พยายามสามหลังเลยเนาะ
อืม
สามหลังได้สามตัวเลยครับสำหรับสระหน่วยนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวไปยามต่อครับ นี่ถ้าอีกตัวหนึ่งใช้ไว้
เล่นไล่เล่นหยัง
ใช้ไว้ทั้งนี้
ขายนี่คนมาหลายคักเด้
เออ
คนต้องการเอียนหลายอยู่เด้มาถามอยู่เฮียนบ้านสวรรค์ก็มาอุบัติเหตุ
เอาครับซื้อเอียน
อืม
ตัวนี้ผมจำได้ว่าเออนี่เด้นี่นี่เห็นละ นี่ครับเห็นแล้วนี่บางนึงอยู่ดีครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ้งตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งไกลๆดีกว่าครับ
ตอนนั้นอยู่วันไหนล่ะ
นี่ครับอยู่นี่ครับ
ไปคนนี้
นี่เดี๋ยวผมสิลงไปก่อนหลอดน้ำบักจับก่อน นี่บางหนึ่งครับ
สามหลังเนาะ
ครับยามเขายามมาสามหลังล่ะ
อืม นี่หกหลัง
ของพูน สองหลัง อย่าเอาเป็นเลย เดี๋ยวเรารอเบื้องหลังนี่ครับ
นี่คือสัก
โอ้เสียงดีดอยู่เนาะพี่เนาะได้ยินเสียงดีดอยู่
นี่ถือ
โอ้นี่ครับ นี่โต้มันนะโต้มันดีดอยู่ครับ <laughs> โอ้ สะหน่วยนี่มาเลยครับ ยามาสี่หลังได้ถึงสี่หลังเลยครับ ได้ถึงสี่บังเลยครับ สำหรับสะหน่วยนี้ครับ เห็นหางมันโผล่อยู่
ออก
ครับ อู้นี่โต นี่ครับ
เขาบังละตัวยังดีอยู่
เขาบังละโตเลยครับนี่ นี่ครับเขาบังละโตเลยครับนี่ เอียนครับ เดี๋ยวจับก่อนนี่ เดี๋ยวครับ จับใส่บูมา นี่ครับสำหรับมือนี้ครับเออเออเออ นั่นนะลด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  นี่ครับหมานครับมือนี้ เดี๋ยวไปยับล้างไม้ต่อครับ เดี๋ยวตัวนี้เพิ่นก็จะใส่ไว้ ไปน้ำครับ
มันใส่
ตัว เดี๋ยวเราไปทาเพิ่นเดี๋ยว
มันใส่นอนนี่
เพิ่นจะลงไปใส่ไว้ก่อนครับ ใส่ไว้ย่ามมือไม้อีกครับ
น้ำเสีย ที่หลังแล้วเนาะ
สี่หลังแล้วครับ เหลืออีกสองหลัง สี่หลังได้มาสี่โต๊ะละ ได้บังลั่นละโต๊ะ ตอนนี้กำลังหาหมองไส้อยู่ครับ พอผมจะได้ว่ามองหัวมุมละอันหนึ่ง ครับใส่ไว้ครับนี่ เป็นเหยื่อเก่าอยู่ครับ บ่ทันเปลี่ยนเหยื่อครับนี่ครับ เพิ่นพยายามมือใหม่ครับ เข้ามาเบิ่งหม่องนี้ก่อนครับ
ออกนี้คือบ่เห็นจะเสือวะ
ผมจำได้ว่านี่แหละ นี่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 พอแล้ว นี่พี่ พอแล้วนี่โอ้ ถ้าเบิ่งครับเบอร์ลุนบังนี่ครับ เขาว่าสี่บังได้มาถึงสี่บังแล้วครับป้า ป้าไหลหรือว่าเอียนครับเขาตัวนี้เขาปะเนาะ
เอา
เขาอีกบ่ เออมีอยู่พี่
นี่
มีมีครับมีโอ้หมานครับหมาน นี่นี่ครับ แต่ตัวบัวใหญ่เนาะ นี่ครับตัวบัวใหญ่ครับ นี่ครับตัวบัวใหญ่ ตัวบัวใหญ่ครับ นี่ครับบุรีโอ้หมานครับหมาน รอลุ้นกันครับ ว่าที่ แจ็คพอตแตกบ่ครับพอเขาใส่หกหลังครับ ใส่บังหกหลัง ได้มาแล้วหาหลังครับ เหลืออีกหลังหนึ่งครับ ใส่ยังสีมันต้องเกี่ยวกับว่ามีมีเอียนถึงบ่มีบ่พี่มันจังได้ถึงหาหลังเลยนี่
มี แม่น
เออ
มันมองไหนดินเป็นต้มเป็นต้มอย่าใส่
ครับ นี่ครับเพิ่นใช้ใบยามือใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อครับ
มันเป็นเป็น
ยางนำหนาเพิ่นก่อนครับผมเหลืออีกหลังหนึ่งครับ
มี
หลังหนึ่งนี่ผมว่าอยู่มุมๆนี่แหละ เออนั่นๆนะครับพอแล้วนั่นๆไปแล้ว นี่ครับ ที่มาใส่ไว้มือว่านครับ นี่ครับ หลังที่หกครับ อืมนี่ครับ
คือจะได้ลัง คือมิด
ปึ๊บ คือบ่พี่
บ่มี
บ่มี หลังนี้บ่เข้าครับ
บ่เข้าบ่เข้า
อืม
เปลี่ยนใหม่
เพิ่งเอาหอยใส่ไว้ใหม่ครับ หอยถูบ ใส่ไว้ บังลั่นหาบังครับ ลั่นหกบัง หกบังได้ เอียนเขา หาบังครับบ่เขาหนึ่งบังครับ
อ๋อ
โอ้ถือว่าสุดยอดครับสระหน่วยนี้ครับ หมดได้อีกพี่
โอ้อยู่ทางดำ
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งทางทางดำครับทางถนนลาดยางครับ ที่บอกนี่ก็ประมาณ
นี่ก็ได้แล้วโลนึง
โลโลนึงแล้วเนี่ยเนาะ
อืม
นี่ครับสำหรับผลงานของสระหน่วยนี้ครับ
เกือบเกือบ
ลั่นหาบัง โอ้ลั่นลั่นหกบังครับได้
หาตัว
หาโต้ครับ หรือว่าเขาหาบังครับอีกบังหนึ่งบ่เขาครับ
นี่ตัว
นี่ครับ สวยครับ นี่ครับสวยครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามายามเบิ่งครับ ล่างลัดนี่ครับ ดู สิได้บ่ครับ โอ้หอยควายลงเนาะพี่ ควายลงนะ
มาทำน้ำหมูว่าน
อืม นี่ครับ
เออมากุ้งไว้นี่ บ่มี
บ่มี บ่ได้ครับตัวนี้ จะพยายามตัวใหม่ต่อครับ ครับเดี๋ยวเรามายาม บัง ลั่นละบังนี่ครับ คือบ่ละพี่ตัวนี้
บ่มี
บ่มีคือกัน บ่มา